สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นบทเพิ่มเติมนะ ปกติก็คือจะมีเป็นคอร์ส 10 ครั้งนะประมาณ10 ครั้งคือ 10 บทนะครับ แต่ว่าคือเขาเรียกอะไรไหนไปหา <laughs> ก็อะไรข้อมูลมีเยอะเยอะแยะมากมายนะ ก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาลงนะ อันนี้คือเป็นบทเพิ่มเติมนะครับ บทเพิ่มเติมสำหรับ SFI นะสำหรับพื้นฐานนะครับเพื่อนขาเนาะ เพราะนายคิดว่ามันน่าสนใจเกือบทุกหัวข้อนะ ดังนั้นอันนี้คือนายก็จะจัดอยู่ในหมวดเกี่ยวกับเพิ่มเติมแล้วนะเป็นบทที่ 11 เนาะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางเนาะการถามทางทิศทางนะหรือว่าสถานที่สำคัญ มันก็เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญนั่นเองเพื่อนขานะ เพราะว่าเราเดินทางไปบางทีถ้าเราถามทางถูกเราก็จะไม่หลง ถ้าเราฟังถูกเราก็จะไม่หลงนั่นเองนะคะ คืออันนี้คือเราก็คือแบบว่าจากที่อยู่แค่บ้านกับโรงเรียนตอนนี้คือเราต้องออกสู่โลกกว้างแล้วเราจะต้องรู้การถามทางนั่นเองนะครับเพื่อนขาเนาะบทนี้ก็จะ resa นะ resa เหมือนการเดินทางนี่นั่นเนาะ Vägbeskrivning คือการบอกถามทางหรือว่าทิศทางเนาะนู่นนี่นั่นนะเพื่อนขาเนาะก็คือบทนี้จะมาเรียนรู้คำศัพท์นะเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าพาหนะนะพูดเกี่ยวกับประโยคนะเกี่ยวกับถามทางนู่นนี่นั่นนะทิศทางนะหรือว่ากันไปนะ เอา มาดูคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะกันก่อนนะยานพาหนะหรือว่า fordon นะ fordon ก็คือยานพาหนะเนาะEn buss en buss en buss en buss ก็คือรถบัสเนาะ En bil en bil คือรถยนต์ Ett tåg ett tåg ก็คือรถไฟ En cykel en cykel ก็คือรถจักรยานเนาะ En taxi en taxi ก็คือแท็กซี่นั่นเองเนาะ En tunnelbana en tunnelbana ก็คือรถไฟใต้ดินอยู่สต็อกโฮล์มนะต้องรู้เนาะ Ett flygplan ett flygplan ก็คือ เขาเรียกอะไรสนามบิน อันนี้เครื่องบินเขียนผิดเนาะน่าจะเป็นสนามบินเนาะ ไม่ใช่เครื่องบินแบบ flygplan เครื่องบินถูกแล้วละ ถ้าเป็น flygplats แปลว่าสนามบิน อันนี้ flygplan ก็คือเครื่องบินถูกแล้ว En båt ก็คือเรือ Att åka คือ åka คือการเดินทาง åka หรือว่า resa เนาะ เดินทาง เอาทีนี้เราก็มาเรียนรู้ข้อ 2 คือคำศัพท์เกี่ยวกับทิศทางแล้วกันนะทิศทางหรือว่า vägbeskrivning คือการอธิบายทิศทางนะซ้ายขวาหน้าหลังนู่นนี่นั่นเนาะ เอาครับก็คือ rakt fram rakt fram ก็คือ ตรงไป till höger ก็คือไปทางขวา Till vänster ก็คือไปทางซ้าย Vid hörnet vid hörnet ก็คือหัวมุม Sväng sväng คือการเลี้ยวนะเลี้ยว sväng Korsning korsning ก็คือ สี่แยกนั่นเองนะสี่แยกนะหรือว่าทางแยกเนาะ Trafikljus trafikljus ก็คือไฟจราจร Hållplats hållplats ก็คือป้ายรถเมล์นะป้ายรถนะ Station station คือสถานีค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ เรารู้ทิศทางเสร็จแล้วทีนี้เรามารู้คำศัพท์นะคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ในเมืองกันแล้วนะกันนะเพื่อนๆขาเนาะ3คือคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ในเมืองนะ Platser i staden Platser i staden Platser คือสถานที่ หลาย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 สถานที่เนาะ staden คือในเมือง Ett sjukhus ett sjukhus sjukhus อันนี้คือออกเสียงอย่าง sjukhus นะก็คือโรงพยาบาลหรือว่า lasarett นะ ett lasarett ก็คือเหมือนกัน sjukhus นะโรงพยาบาล En skola en skola คือโรงเรียน En butik หรือว่า affär ก็คือร้านค้า En mataffär ก็คือ ร้านขายของนะร้านขายของ mataffär ร้านขายของชำร้านขายของเนาะ En bank en bank ก็คือ ธนาคารนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกคลิปนะคะ โอเคเรามาต่อกันนะคือ en buss busshållplats ก็คือป้ายรถเมล์ busshållplats ป้ายรถเมล์ En tågstation en tågstation en tågstation ก็คือสถานีรถไฟ Ett apotek ett apotek ก็คือร้านขายยา Ett bibliotek ett bibliotek ก็คือห้องสมุด En kyrka en kyrka ก็คือโบสถ์ Ett köpcentrum ett köpcentrum ก็คือห้างสรรพสินค้าทำไมมันต้องมี en มี ett เพื่อนๆค่ะอันนี้มันเป็นคำนามนะคำนามหรือว่า substantiv มี en แล้วก็มี ett นะครับเพื่อนๆค่ะเนาะ อ้าวเรารู้คำศัพท์ไปแล้วเรามาลอง เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคเป็นประโยคง่ายๆเกี่ยวกับการถามทางนะคะตัวอย่างแรกเนาะ Ursäkta, var ligger sjukhuset? Ursäkta, var ligger sjukhuset? ก็คือขอโทษค่ะโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนคะ นี่เราถามเสร็จคุณตอบก็คือ Gå rakt fram och sväng höger. Det ligger bredvid skolan. Gå rakt fram och sväng höger. Det ligger bredvid skolan ก็คือ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะคะมันจะอยู่ข้าง โรงเรียนค่ะ เอาตัวอย่างที่สองเนาะตัวอย่างที่สอง Hur kommer jag till busstationen? Hur kommer jag till busstationen? คือฉันจะไปสถานีรถบัสได้อย่างไรเอาตอบก็คือ Ta bussen nummer 5 Stig av vid tredje hållplatsen. Ta bussen nummer 5 Stig av vid tredje hållplatsen ก็คือขึ้นรถบัสสาย 5 ลงป้ายที่ 3 อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับท่านขายกตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างที่3นะตัวอย่างที่3ถามเนาะ Finns det en mataffär här närheten? Finns det en mataffär här i närheten? ก็คือมีร้านขายของชำแถวแถวนี้ไหมเอาตอบล่ะ Ja, det finns en ICA runt hörnet. Ja, det finns en ICA runt hörnet ก็คือใช่มีร้านอีกาน่ะอยู่ตรงหัวมุมอ่ะ เนาะ นี่นะครับเพื่อนๆขานะอันนี้ก็คือเป็นประโยคนะเป็นบทสนทนาที่เขาเรียกอะไรเป็นยกตัวอย่างเพื่อนๆขานะยกตัวอย่างในการบทสนทนาง่ายๆถ้าเรารู้คำศัพท์เพื่อนๆถ้าเรารู้คำศัพท์คือเราก็จะได้รู้ไงว่าเขาอ่ะ พูดเราพูดว่าอย่างไงนะนู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆขานะอย่างเช่น rakt fram คือตรงไปนะ till höger höger คือขวานะ sväng ก็คือเลี้ยวคือ sväng höger คือเลี้ยวขวา sväng vänster คือเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะอันนี้คือเป็นประโยคที่ใช้ทั่วไปเพื่อนๆขานะบางทีเราก็ต้องใช้บางทีเราก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะถามนะบางทีถ้าเราถามได้เราเขาตอบมาเราฟังออกคือก็จะโอเคนะครับเพื่อนๆขาเนาะในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.